อ่าสวัสดีศิษย์ ของหลวงปู่ใหญ่เพชรเกษมเจ็ดหนึ่งอาจารย์สุชาติ อ่าวันนี้อาจารย์ก็มีลูกศิษย์อ่า แมงกะมี่ก็ได้มาทำการ ไลฟ์สดให้ปู่เรื่องงานไหว้ครู นะ วันไหว้ครูเรางานประจำปีวันที่หนึ่งตรงกับวันแรงงานทุกปี นะนี่ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะก็ขอเรียนเชิญศิษย์ทุกท่านเลย มาพร้อมเพรียงกันเวลา แปดโมง สิบเก้า นาทีก็จะบวงสรวงเชิญเทพและพรหม แล้วต่อจาก ทำพิธีเชิญเทพพรหมก็บูชาครู นะปีนี้ก็ เลี้ยง เอากับข้าวไปเลี้ยงพระที่วัดนะเพราะว่าปีที่แล้วพระมาสวดแล้วเขาไม่ให้ฉัน แล้วทำให้พระลำบากต้องรีบกลับไปวัดไปฉันที่วัดอีก ปีนี้ก็เลย ทำปิ่นโตไปถวายวัดเลยนะก็จะได้ สะดวกกับพระจะได้ นะแล้วก็เรียนเชิญศิษย์ทุกท่านมาพร้อมเพรียงกัน นะก็ไหว้ครูบาอาจารย์ปีหนึ่งหนหนึ่งและปีนี้ ก็ให้ลูกมาตั้งจิตอธิษฐาน ว่ามาไหว้ครูวันที่หนึ่งเนี่ยกลับไปให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ปีหน้าเราก็จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานใหญ่ เลี้ยงพระสักร้อยองค์เลยนะ ฉะนั้นปีนี้ เรียนเชิญศิษย์มาตั้งจิตอธิษฐาน นะว่าเรากลับไปแล้วเนี่ยให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไม่เจ็บไม่ไข้ แล้วก็เหลือเงินเหลือกินเหลือใช้ นะตั้งจิตนะแล้วก็ปีหน้าเราก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพพระคนละองค์สององค์ นะเราเหลือกินเหลือใช้นี่เราก็แบ่งมาทำบุญนะ นะฉะนั้นเรียนเชิญนะแล้วก็ทำพิธีครอบเลยนะปีนี้นะเมื่อไหว้ครูเสร็จก็ทำพิธีครอบเลย นะฉะนั้นปีนี้ก็ สะดวกเพราะว่าเรา ไม่ไม่ได้จัดใหญ่นะเพราะโต๊ะจีนเขาห้ามนะก็เลยเอาแบบ แบบง่ายๆเลย คือเรา ทำพิธีไหว้ครูนะ คือเราจะได้บารมี ต่อเนื่อง ถ้าเราจะไม่ไหว้เนี่ยทีแรกปู่ก็กะจะไหว้เอง แต่ลูกศิษย์ก็มีศรัทธากันเยอะ โทรมาถาม ก็เลยต้องจัดนะ ทีแรกปู่ก็จะทำเองล่ะ นะแต่ลูกๆก็ คิดถูกแล้วนะ เรามีครูบาอาจารย์เราปีหนึ่งหนหนึ่ง นะแบ่งเงินแบ่งทองมาร่วมจัดงานกัน แล้วปู่ไม่เคยเรียกร้องเงินใครนะ มากน้อยก็ได้นะฉะนั้นก็ลูกก็มี มุทิตาจิตไม่ลืมครูบาอาจารย์เนี่ยประเสริฐแล้วนะปีหนึ่งหนหนึ่งครั้งเดียว นะปีละครั้งเราก็มาร่วมกัน นะ